สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเนาะ มาพบมาพ้อกับหล้าใหญ่อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าใหญ่ก็สิพาไปเข้าป่าเนาะ กับป้านาง ป้าแตง น้องคำสุข ไปฮับไปชมกันได้เลย ตอนนี้กำลังย่างเมือพี่น้อง ใกล้สิฮอดเฮือนแล้ว น้องสาวข่อยชวนไปมื้อวานนี้ มื้อนี้จักว่าเพิ่นสิชวนอีกบ่จัก
มื้อนี้ก็ไปนำป้า ไปนำป้าแตงไม่ได้เหรอ
และให้เจ้า ให้ข่อยไปกับป้าแตง แล้วก็ให้ข่อยก็ไปกับสาวไก่อีก ข่อยก็ไปตลาดสองรอบแล้วเนาะ
มื้อนี้ใด
เออ ก็มื้อนี้แหละ
มื้อนี้เจ้าก็แชทหาสาวไก่ก่อน สิไปหรือบ่ไป
<laughs> บ่ไปข่อยไปได้ เห็นบ่
ยามมันไปก็จะ ทางนี้ก็ฝากเงิน
ตอนนี้กำลังย่างเมือ
บ่แม่นกินน้ำ
มันค่ำ
แล้ว ขวดน้ำแล้ว มื้ออื่นเอาหยังให้
เอา เจ้าบอกเจ้าสิเอากระติกมา
กระติก กระติกกูใหญ่โพด
กระติกเฮาก็มี เอาตัวสีบัวก็ได้เนาะ ใส่น้ำก้อนได้แต่ถุงเดียวได้นะคะ
ได้ไปก็ได้
ใส่น้ำก้อนแล้วก็เอาน้ำ
เดินหนึ่งนะคะ
เอาน้ำใส่กระตุกมา พากันย่างเมือเพื่อสิฮอดเฮือน ไกลเติบ มื้อนี้ก็บ่าวจ้ำม้ำบ่ได้มาตัดฟืนนำเนาะ
มากับบ่าวจ้ำแม่มเนาะ
มากับบ่าวจ้ำแม่ม
<laughs> บ่าวจ้ำม่ำบ่มา มาแต่บ่าวจ้ำแม่ม มาแต่มา
ป้านางได้ยังอะป้านาง
ฮะ ได้หน่อ
ได้หน่อ
หน่อไม้ เว้าบ่หมดน้ำ เว้าบ่หมดน้ำ ไปเลิกเด้อ
ป้านางก็หาหน่อไม้มาแกงพร้อม แกง
บ่มี
กินแลง
บ่มีกระต่าใส่ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ
มื้ออื่นลาวกระต่ามานำ
เห็นป่าหน่อไม้ก็เข้าป่าหน่อไม้
ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ ອັນຫາເດ້ ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ກ້ຽງບໍ?
ບໍ່ ເຂົາເອີ້ນວ່າໜໍ່ໄມ້ຂີ້ມູກ.
ໜໍ່ໄມ້ກະສະ. ກະໜໍ່ໄມ້ກະສະ.
ໂອ້ຍ ເຮົາບາຍ.
มื้อนี้ก็มาตัดฟืนกับป้าแตง อยู่ป่า ป้าแตงเมื่อยบ่
เมื่อย เมื่อยอยู่ เอาเลย ว่าหน้านี่ก็ยังตัดบ่รอดเลย มึงจะเอิ้นเอาปลายไม้ยาง
ป่าฟืนพี่น้อง
เพิ่นสุกพี่น้องเอ้ย ตัดฟืน
เพื่อสิได้ฟืนรถหนึ่งก็บ่ได้ง่าย ป่าฟืนก็ ไม้หยังเกาะ ไปหานางเอกก่อนเนาะ บัดนี้ ສະບາຍດີປ້ານາງ.
ສະบายดี
ເມື່ອຍບໍ່?
<laughs> ເມື່ອຍແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວ ໃສ່ຟືນໄດ້ໄໝ? ໃສ່ຜ້າ.
ໃສ່ຜ້າ ເພື່ອຊິໄດ້ຟືນໂດນໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ເພື່ອຈະໄດ້ຟືນນີ້ລຳບາກຢູ່ໄດ໋ ເຮັດຖ່ານ. ຊິລົງຫຼືບໍ່ລົງບຸ?
ຈັກ.
ສ່ຽງມັນກໍເດີ.
ປ້ານາງວ່າຄັນຟືນ ຄັນໄມ້ລຳນີ້ບໍ່ລົງ ປ້ານາງຊິລົງເອງ.
<laughs> ລົງເລີຍ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນຢູ່.
<laughs>
ນັ້ນ ເຫັນບໍ່?
ເອີ ປ້ານາງເກັ່ງ.
ກິນຍາຄົນເຫັນ.
ປ່າກະຮົກໆ.
ຕົກຢູ່ແລ້ວອະ ປ່າຢູ່ດົງເດ້.
ເປັນຫຍັງເກາະ?
ນ້ຳໜັກບໍ່ໄດ້.
ອ້າຍຄຳສຸກຢູ່ໃສເນາະ? ອ້າຍຄຳສຸກ.
ເວລາວ່າງບໍ່?
ເອີ ເວລາວ່າງ. ພຸ້ນຜູ້ບ່າວ. ສະບາຍດີອ້າຍຄຳສຸກ.
ສະບາຍດີ.
ເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍແລ້ວ.
ເອື້ອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍເດ້ເອື້ອຍ. ເພາະວ່າສຽງປ້າແຕງເລື່ອຍຈະແຈະ ຈະແຈະ ຈະແຈະຢູ່.